suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐาน ได้เก็บข้อมูลด้านสัตว์ป่าจากกล้องดักถ่ายหรือว่ากล้อง camera trap ไปติดตามกันครับว่าพบสัตว์ป่าชนิดใดบ้าง ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์